วาดรูปวาฬสีฟ้ากันเถอะ วันนี้ครูมิวก็จะมาพาเด็กๆวาดรูปวาฬสีฟ้ากันนะคะ เริ่มแรกเราก็จะเริ่มจากการใช้ดินสอร่างภาพเบาๆค่ะ ร่างให้เป็นรูปปลาวาฬตามครูมิวเลยนะคะ เมื่อเราร่างภาพวาฬเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้หมึกดำหรือใช้สีดำตัดเส้นให้คมชัดค่ะ ตัดเส้นในส่วนที่เป็นน้ำพุให้เขาด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สีน้ำเงิน ไล่น้ำหนักสีลงไปค่ะ เริ่มจากที่หางปลาวาฬก่อนหรือจากใต้ท้องปลาวาฬก่อนก็ได้นะคะ การไล่น้ำหนักสีก็จะไล่จากสีเข้ม ค่อยๆเบามือให้สีอ่อนลงนะคะ แล้วเราก็จะใช้สีฟ้าระบายทับสีน้ำเงินลงไปค่ะ แล้วก็เติมลายน้ำทะเลให้สวยงามนะคะ เมื่อวาดภาพเสร็จแล้ว เก็บสีใส่กล่องให้เรียบร้อย เก็บผลงานไว้ส่งคุณครูที่ห้องเรียนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ